Stock for Life EP ที่ 3 นะครับ วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกนะครับ หุ้น SML นะครับ หรือว่าขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็ก หุ้นแบบไหนที่น่าเลือกลงทุนมากที่สุดนะครับ ลองมาดูกันเลยนะครับ ต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่นะครับมองว่าหุ้นขนาดใหญ่เท่านั้นต้องอยู่ในเซ็ต50 เท่านั้นถึงน่าลงทุน ถึงมีความแข็งแกร่งการเงินดี หรือว่ามีความมั่นคงสูง เราต้องเลือกหุ้นขนาดใหญ่เท่านั้น แต่วันนี้นะครับผมอยากจะบอกพวกเรานะครับว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป วันนี้ผมมีตัวอย่างมาให้พวกเราดูแบบชัดๆเลยนะครับลองมาดูกันนะ ในตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันมีทั้งขนาด SML นะ L คือขนาดใหญ่ M คือขนาดกลาง แล้วก็ S คือขนาดเล็กนะครับ ขนาดใหญ่เขาหมายถึงหุ้นแบบไหนนะครับ ก็ดูนะครับเซ็ต50เซ็ต100เนี่ยคือหุ้นขนาดประมาณขนาดใหญ่นะครับ คือหมายความว่าอยู่ใน 50 ตัวแรกหรือ 100 ตัวแรกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในตลาดหุ้น เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเกิดเราคลิกเข้าไปดูตรงนี้ เราก็จะเห็นเลยว่าอ๋อมีหุ้นหลายมากมายนะ Advanced AOT AWC BBL เนี่ยเรียงเพียบเลยนะครับในกลุ่มเซ็ต50นะครับหรือแม้กระทั่งในเซ็ต100นะครับมันก็จะมีกลุ่มอีกเยอะมากมายนะครับซึ่งเราสามารถไล่ดูได้ ซึ่งหุ้นเหล่านี้มักจะเป็นหุ้นที่นักลงทุนส่วนใหญ่ หรือพวกเราส่วนใหญ่ที่เข้าไปลงทุนเนี่ยจะรู้จักกันดีนะครับส่วนในหุ้นขนาดกลางนะครับหรือไซส์ M เนี่ย น้อยคนนะที่จะรู้จักนะครับซึ่งมันจะอยู่ในหมวดของกลุ่มของ S set นะครับตัวนี้นะ S set นะครับเราสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะตรงนี้ก็จะมีเหมือนกันเนี่ยจะมี AH AI AIT Amana Anan SK APB A Beauty บางตัวเราอาจจะเคยได้ยิน บางตัวเราอาจจะไม่รู้จักมันมาก่อนเลยก็เป็นไปได้นะครับแต่ประเด็น คือว่าแล้วมันน่าลงทุนมากขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนท้ายนะแต่วันนี้อยากให้มาเห็นอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มหุ้นขนาด S นะครับหรือว่าหุ้นที่มีขนาดเล็กที่สุดในตลาดก็คือเขาจะเรียกกันว่ากลุ่ม MAI นะฮะหรือกลุ่มใหม่นะใหม่ไม่ได้หมายความว่าเอ้ยหุ้นเข้ามาในตลาดใหม่ๆนะแต่มันคือกลุ่มขนาดเล็กที่สุดนะครับทีนี้ในกลุ่มนี้ อาจจะเป็นหุ้นที่หลายคนนะไม่รู้จักแม้แต่ตัวเดียวเลยนะซึ่งมีชื่อเนี่ย DOD BIZ BGT HPT IP Jubilee มุ่งรู้จักไหม ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับอาจจะรู้จักอ่ะ AU ถูกไหม After You อ่ะเราเคยได้ยินร้านถูกไหมครับแต่บางคนก็บอกเฮ้ยมีด้วยเหรอ After You เข้าตลาดด้วยเหรออ่ะร้านขายขนมหวานเนี่ยนะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปดูให้เห็น trigger อะไรบางอย่างแล้วกันลองไปดูนะครับหุ้นในขนาดใหญ่กันก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้นะครับหลายคนคิดว่าการลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ผมยกตัวอย่างในหุ้นของมิ้นท์แล้วกันคือตัวไมเนอร์นะครับซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรมเกี่ยวกับร้านอาหารสเวนเซ่นอะไรก็อยู่กับของเขานะครับแต่วันนี้เราจะมาดูกันสิว่า แล้วมิ้นท์เนี่ยมันน่าลงทุนมากขนาดไหนแล้วหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยมันน่าลงทุนเสมอไปหรือเปล่าลองให้ดูเทียบง่ายๆนะครับวันนี้นะครับมิ้นท์นะเราดูที่สินทรัพย์รวมก็ได้นะครับ 300,000 กว่าล้านครับหนี้สินรวมของมิ้นท์เท่าไหร่ครับ 270,000 ครับ นั่นหมายความว่าในส่วนของ 350,000 ล้านเนี่ย เป็นหนี้สินอยู่ 270,000 ดีไหมครับ เฮ้ยอุ้ยมันจะดีเหรอมันก็อย่างนี้มันก็ไม่ดีสิผมบอกใช่ครับมันอาจจะไม่ดีเสมอไปนึกออกไหมนี่คือหุ้นใหญ่นะหุ้นใหญ่มากๆสินทรัพย์รวมเนี่ยหลัก 300,000 ล้านนะครับแต่มีหนี้สินถึง 270,000 กลับกันครับเราลองไปดูหุ้นขนาดกลางบ้างไหมผมยกตัวอย่างให้ดูเช่นหุ้น PR9 หรือว่าโรงพยาบาลพระราม 9นะครับลองดูครับสินทรัพย์รวมเท่าไหร่ครับ 4,500 ล้านหนี้สินรวมเท่าไหร่ครับ500 กว่าล้าน เป็นไงครับโอ้เราจะเห็นภาพเลยว่าเฮ้ยเราเทียบสัดส่วนกันอะ ทรัพย์สินต่อหนี้สินเนี่ยของตัว PR9 เนี่ยดูดีกว่าตัวมิ้นอีกนะถูกไหมครับบริษัททรัพย์สินเยอะมากๆนะครับส่วนของผู้ถือหุ้นเยอะมากๆแต่ในส่วนของหนี้สินน้อยนั่นหมายความว่าอะไรครับถ้าวันหนึ่งเกิดวิกฤตขึ้นมา บริษัทไหนมีโอกาสเจ๊งก่อนกันครับ ถามผมนะผมมองว่าบริษัทที่มีหนี้สินเยอะอย่างเช่นมิ้นมีโอกาสเจ๊งก่อนบริษัท PR9 หรือหุ้นขนาดกลาง นึกออกไหมเพราะฉะนั้นมันบ่งบอกเราว่า มันไม่สำคัญเลยว่าหุ้นที่คุณเลือกลงทุนเนี่ย เป็นหุ้นขนาดไหน ขนาดใหญ่ขนาดกลางหรือแม้กระทั่งขนาดเล็กแบบ After You ทรัพย์สิน 1,200 ล้านหนี้สินแค่400กว่าล้าน เพราะฉะนั้น มันไม่เกี่ยวกับขนาดครับมันเกี่ยวกับว่าความแข็งแกร่งของหุ้นหรือว่าหนี้สินของหุ้นแต่ละตัวเนี่ย เทียบกับสัดส่วนของสินทรัพย์แล้วเนี่ยตัวไหนมีมากตัวไหนมีน้อยกว่ากัน ถูกไหมครับถ้าเปรียบหุ้นเหมือนกับคนนะวันนี้ เราอาจจะแบบโอ้มีรายได้เดือนละล้านแต่เรามีค่าใช้จ่ายเดือนละ 900,000 นึกภาพตามนะเรามีรายได้เดือนละล้านแต่เรามีค่าใช้จ่ายเดือนละ 900,000 แต่พอเป็นหุ้นขนาดกลางนะครับเรามีรายได้เดือนละ 50,000 แต่เรามีค่าใช้จ่ายแค่ 10,000 บาท นะรายได้ 50,000 ค่าใช้จ่ายแค่ 10,000 บาทนั่นหมายความว่าเราเหลือ 40,000 ถูกไหมแต่หุ้นขนาดเล็กครับเราอาจจะมีรายได้แค่ 20,000 บาทแต่ค่าใช้จ่ายเราอยู่แค่ 5,000 พอนึกภาพไหมเพราะฉะนั้น3คนนี้ ใหญ่กลางเล็กรายได้ล้านรายได้ 50,000 หรือรายได้ 20,000 เนี่ยมันไม่เกี่ยวเลยว่าคนไหน มีรายได้มากกว่าแล้วจะมีความมั่นคงมากกว่าพอนึกภาพออกปะเพราะมันขึ้นอยู่กับอัตราส่วนของทรัพย์สินต่อหนี้สินนะคนไหนมีความต่างมากหรือน้อยมากกว่ากัน สิ่งเหล่านั้นถึงจะเป็นตัวบ่งบอกว่ากิจการเหล่านั้นมีความแข็งแกร่งมากกว่า นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสรุปได้เลยว่าหุ้นใหญ่ก็ไม่ได้แข็งแกร่งเสมอไป หุ้นกลางก็ใช่ว่าจะแย่หุ้นเล็กก็ใช่ว่าจะไม่ดีนึกออกไหมแล้วผมจะบอกแบบนี้นะครับในแต่ละกลุ่มเนี่ย SML เนี่ยมันจะมีทั้งหุ้นที่ดีและหุ้นที่ไม่ดีอยู่ปะปนรวมกันครับและสิ่งสำคัญครับคือเราต้องจำแนกให้เป็นนะครับว่าหุ้นตัวไหนมีความแข็งแกร่งมากถ้าใครยังไม่รู้หรือยังดูอะไรไม่เป็นเอาทริกเกอร์นี้ไปดูง่ายๆครับดูว่าสินทรัพย์รวมมีมากกว่าหนี้สินรวมกี่เท่านะถ้าให้ดีควรให้มากกว่า2เท่าขึ้นไปอย่างเช่นเนี่ยมีทรัพย์สินอยู่ 1,200 ล้านอย่างน้อยหนี้สินต้องต่ำกว่า600ล้านพอนึกภาพปะ ทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินประมาณ 2 เท่าขึ้นไป ถึงจะเรียกว่ามีความแข็งแกร่งทางการเงินที่ดีนะครับถ้าพวกเรานะครับไม่อยากพลาดข้อมูลความรู้ด้านการเงินและการลงทุนดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe ในช่อง YouTube นะครับแล้วก็มากดไลค์กด follow ในแฟนเพจ Facebook Shopkrabb ด้วยนะครับติดตามมาได้ทั้ง2ช่องทางนะครับผมจะนำข้อมูลความรู้ดีๆแบบนี้นะครับมาแชร์ให้พวกเราฟังอีกมากมายอย่างแน่นอนอย่าลืมกดไลค์กด follow และกด subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับ